สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโรจน์นะครับกับคลิปพิเศษนะครับที่จะพาทุกท่านนะครับ มาดูนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งรถเท่ๆเก๋ๆนะครับ นั่นก็คือ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับผมซึ่งรุ่นนี้จะมีทั้งเกียร์ธรรมดา และเกียร์ออโต้ไว้ให้เลือกนะครับ เกียร์ธรรมดาของเรานะครับก็จะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะครับ ส่วนเกียร์ออโต้นะครับก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับครับรถเดิมๆยังสวยขนาดนี้นะครับ แล้วถ้าเซลโรจน์แต่งมาเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห สวยงามเท่ดุดันนะครับผมซึ่งรถรุ่นนี้นะครับผมล้อแม็กนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับล้อนะครับจะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนยางนะครับให้ใหม่เลยนะครับล้อหน้าและล้อหลังนะครับ สามารถโหลดได้ตามใจชอบนะครับผมส่วนลายล้อแม็กนะครับสามารถเลือกลายได้ตามใจชอบแบบนี้นะครับ ซึ่งโปรโมชั่นรุ่นนี้นะครับผมนั่นก็คือดาวเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ ศูนย์ บาทนะครับผมย้ำอีกทีนะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์ บาทนะครับผม ถ้าสนใจยังไงนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ปรึกษาการขาย Isuzu น่าน หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ หรือว่าเซลโรดได้เลยนะครับผม และฝากติดตามเพจ Isuzu น่าน หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ครั้งต่อไปนะครับผม ส่วนคลิปหน้านะครับ เราจะทำโปรรุ่นไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้เซลโรดขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ